ปิยโตชยะเตโสโก ที่ใดมีรักที่นั่นมีแต่ความเศร้าโศก ปิเยหิวิปโยโคทุกโขความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งปวงย่อมเป็นทุกข์ จึงขอเริ่มการวิเคราะห์เปรียบเทียบจากการทำนายโบราณ โดยอดีตพระอริยคุณาธาร เสงปุตโส ท่านเป็นพระสายธรรมยุตเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งได้เรียบเรียงไว้ในหนังสือทิพยอำนาจมีใจความว่าอย่างนี้ คำทำนายโบราณชิ้นหนึ่งได้เป็นที่ตื่นเต้นสนใจกันเมื่อประมาณสิบกว่าปีมานี้ขณะที่เขียนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม มีว่า เมื่อพระพุทธศาสนาถึงกึ่ง ห้าพัน ปีนับตั้งแต่พุทธปรินิพพาน พระพุทธศาสนาจะกลับเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสูงสุดคล้ายสมัยพุทธกาลจะมีผู้บรรลุมรรคผลนิพพานถึงภูมิ พระอรหันต์ พระมหาเถรโพธิสัตว์ผู้มีบุญญาภิสมภาร มีอิทธาภินิหารเชี่ยวชาญทางอภิญญาในสุวรรณภูมิ จะได้เป็นผู้ทำการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลกเริ่มต้นที่อินเดียไปยุโรปและอเมริกาประชาชนชาวโลกจะหันมานับถือ พระพุทธศาสนามากมายคนทั้งหลายจะนิยมในการฝึกอบรมจิตใจประเทศชาติบ้านเมือง ก็จะร่มเย็นเป็นสุขด้วยร่มเงาของพระพุทธศาสนา ดังนี้ บัดนี้ก็จวนจะถึงสมัยกึ่งพระพุทธศาสนาแล้วเงาเจริญแห่งพระพุทธศาสนาเริ่มปรากฏแล้วชาวสดงคตประเทศชาวตะวันตก กำลังหันมาสนใจในพระพุทธศาสนามากขึ้น แต่ใครเป็นตัวการตาม คำทำนายนั้นยังมิได้ปรากฏแก่วงการพระพุทธศาสนาขอให้คอยดูต่อไปว่า จะจริงเท็จแค่ไหนถ้าคำทำนายเป็นจริงขึ้น ก็แปลว่าชาวพุทธผู้ให้คำทำนายนั้น มีทิพจักขุวิเศษที่สุดได้แน่ๆทีเดียวและตัวการใน คำทำนายนั้นจะเป็นบุคคลที่น่าอัศจรรย์ที่สุดของโลกสมัยใหม่ด้วย ข้าพเจ้าเสงปุตโส ได้เรียนถามพระอาจารย์ภูริทัตมั่นว่าคำทำนายโบราณนี้จะเป็นจริงไหมท่านว่า เจ้าพระคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์สิริจันทร์เถระจันทร์ บอกว่าจริง เมื่อข้าพเจ้าถามถึงความเห็นเฉพาะตัวของท่านท่านก็บอกว่าเป็นจริงเวลาก็จวนถึงแล้วเราคอยดูกันต่อไป เจ้าคณะจังหวัด แขวงเมืองเวียงจันทร์ ใจความของเรื่องขอนำมากล่าวไว้เพียงแค่นี้ และเรื่องในทำนองเดียวกันนี้บังเอิญผู้เขียนได้เคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งมีพระองค์หนึ่งท่านเล่าว่า ท่านได้เคยธุดงค์ไปเวียงจันทร์ประเทศลาวประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย อยเก้าสิบ และท่านได้เข้าไปสนทนากับเจ้าคณะจังหวัดแขวงเมืองเวียงจันทน์นั้น ขณะที่กำลังคุยกันอยู่ปรากฏว่าเสียงของเจ้าคณะจังหวัดอองนั้นค่อยเปลี่ยนไป จึงได้สอบถามกลับตอบว่าท่านเป็น ท้าวมหาพรหมต้องการจะมาคุยด้วย เพราะเห็นกำลังคุยกันถึงเรื่องพระศาสนากันอยู่จึงได้ถามว่า ต่อไปพระพุทธศาสนาจะเป็นอย่างไรบ้าง ท้าวมหาพรหมจึงบอกว่าต่อไปพระพุทธศาสนาในประเทศไทย จะเจริญรุ่งเรืองมากพระมหาเถระองค์หนึ่งเป็นผู้ทรงอภิญญาจะสามารถเผยแพร่พระพุทธศาสนาได้อย่างมั่นคง พระธุดงค์นั้นจึงถามต่อไปว่าจะสังเกตได้อย่างไรว่าบุคคลที่ท่านหมายถึงนั้นจะมีลักษณะอย่างไรตามคำพยากรณ์ของท่าน พระพรหมหมองที่มาประทับทรงเจ้าคณะจังหวัดได้กล่าวตอบว่า ขอให้สังเกตดูว่าพระองค์ไหนที่สามารถไปพบพระพุทธเจ้าได้ยืนยันว่านิพพานไม่สูญได้ และสามารถสอนคนให้ไปพบนรกสวรรค์ได้ หรือพบพระพุทธเจ้าได้เช่นกันองค์นั้น และที่ตกอยู่ในคำพยากรณ์ หลังจากท้าวมหาพรหมผู้ที่มาโดยมิได้รับเชิญได้กลับไปแล้วได้ถามเจ้าคณะจังหวัดองค์นั้นปรากฏว่า ท่านไม่รู้เรื่องเลยบอกว่ากำลังคุยกันอยู่ดีๆก็หมดความรู้สึกวูบไปเลย จึงไม่ทราบว่าพูดอะไรไปบ้างเพิ่งมารู้สึกตัวตอนนี้แหละ แล้วพระธุดงค์นั้นท่านก็เขียนถึงเรื่อง หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญสอนวิชาธรรมกายว่าเป็นที่แพร่หลายเหมือนกัน ท่านก็เขียนทำนองเป็นที่สงสัยอยู่เหมือนกัน เพราะตอนนั้นหลวงพ่อสดยังมีชีวิตอยู่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแปลก จึงได้นำมาเล่าไว้ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ